ข้าพเจ้าขอนอบน้อมบูชาแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ตรัสรู้เองโดยชอบ ทรงแสดงธรรมเพื่อละทุกข์ วันนี้ขอเสนอสาระธรรมเรื่อง หากหวังพบกันและกันทั้งในปัจจุบันและในสัมปรายภพ สมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าพร้อมพระภิกษุสงฆ์ได้เสด็จจาริกไปถึงนครสุงสุมารคีรีแคว้นภัคคะ และประทับอยู่ที่เพสกะลาวัน ครั้งนั้นนกุลบิดาคฤหบดีและนกุลมารดาคหปตนี ได้มีโอกาสไปเฝ้าพระพุทธเจ้า พร้อมด้วยชาวสุงสุมรคีรีนคร ซึ่งท่านทั้งสองมีบุตรชื่อว่านกุล ชนทั้งหลายจึงเรียกท่านว่านกุลบิดาและนกุลมารดา ในการเฝ้าพระพุทธเจ้าครั้งแรกนั้น นกุลบิดาคฤหบดีและภรรยา เกิดความรู้สึกเสมือนหนึ่งว่าพระพุทธเจ้าเป็นบุตรของตน จึงหมอบลงที่พระยุคลบาทกราบทูลว่า ลูกเอ๋ยเจ้าไป เจ้าไปไหนเสียนานถึงปานนี้ เหตุไรพ่อจึงไม่แสดงตนแก่เรา ตลอดกาลมีประมาณเท่านี้ เจ้าเที่ยวไปอยู่เสียที่ไหน พระพุทธเจ้าไม่ได้ปฏิเสธคำกล่าวของข้าบดีและภรรยา ทรงนิ่งอยู่ตลอดเวลาที่จิตใจของคนทั้งสองนั้นยังไม่รู้สึกตัว ครั้นพอคนทั้งสองนั้นกลับได้สติตามเดิมแล้ว พระพุทธเจ้าทรงทราบอัธยาศัยของทั้งสองท่านที่วางใจเป็นกลางแล้วจึงทรงแสดงธรรม เมื่อจบพระธรรมเทศนาทั้งสองท่านก็ดำรงอยู่ในพระโสดาปัตติผล ซึ่งต่อมาในภายหลังพระพุทธเจ้าได้ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่านกุลบิดาคฤหบดี แม้ในชาติก่อนๆก็ได้เป็นบิดาพระศาสดาเป็นอาเป็นปู่อย่างละห้าร้อยชาติ ส่วนนกุลมารดาก็ได้เป็นมารดาเป็นน้าเป็นย่าอย่างละห้าร้อยชาติเช่นกัน ดังนั้นเพราะมีความรักที่ติดตามมาตลอดกาลอันยาวนาน พอเห็นพระพุทธเจ้าก็สำคัญว่าเป็นบุตรจึงไม่อาจทนอยู่ได้ ทรงตรัสพระภาษิตว่าบุคคลมีใจจดจ่ออยู่ในผู้ใด แม้จิตเลื่อมใสในผู้ใด บุคคลพึงคุ้นเคยสนิทสนม แม้ในผู้นั้น ทางทางที่ไม่เคยเห็นกันมาก่อนดังนี้ ต่อมาพระพุทธเจ้าได้เสด็จไปยังแคว้นภัคคะอีก คนทั้งสองนั้นทราบว่าพระพุทธเจ้าเสด็จมาก็เข้าไปเฝ้าทูลอาราธนาเพื่อเสวยในวันรุ่งขึ้น เมื่อถึงวันรุ่งขึ้นก็เลี้ยงดูภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขด้วยโภชนะมีรสเลิศต่างๆในนิเวศของตน พระพุทธเจ้า เสวยเสร็จทั้งสองท่านก็เข้าไปนั่งใกล้ๆ ณ ที่สมควร นกุลบิดาคฤหบดีจึงได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นับแต่ข้าพระองค์กับนกุลมารดาข้าปัตตนี แต่งงานกันครั้งเป็นหนุ่มเป็นสาว ข้าพระองค์ไม่เคยคิดที่จะนอกใจนกุลมารดา แม้ทางใจเลย จะไหนเลยจะประพฤตินอกใจทางกายได้แต่ที่ไหนเล่า พวกข้าพระองค์ปรารถนาที่จะพบกันทั้งในปัจจุบันและภพหน้า ฝ่ายนกุลมารดาข้าปัตตนีก็ได้กราบทูลพระพุทธเจ้าในทำนองเดียวกัน พระพุทธเจ้าตรัสว่า ข้าบดีและข้าปัตตนี ถ้าสามีและภรรยาทั้งสองฝ่าย พึงหวังพบกันและกันทั้งในปัจจุบันและในสัมปรายภพ ทั้งสองฝ่ายพึงมีศรัทธาเสมอกัน มีศีลเสมอกัน มีจาคะเสมอกัน มีปัญญาเสมอกัน ภรรยาและสามีทั้งสองนั้น ย่อมได้พบกันและกัน ทั้งในปัจจุบันทั้งในสัมปรายภพ ทั้งในสัมปรายภพ สามีและภรรยาทั้งสองฝ่าย เป็นผู้มีศรัทธารู้ความประสงค์ของผู้ขอ สำรวมระวังดำเนินชีวิตโดยธรรม เจรจาคำไพเราะอ่อนหวานอ่อนหวานต่อกัน มีความเจริญรุ่งเรือง มีความผาสุก มีความประพฤติเสมอกันทั้งสองฝ่าย รักใคร่ไม่คิดร้ายต่อกัน ทั้งสองฝ่ายประพฤติธรรมในโลกนี้ มีศีลและวัดเสมอกัน เสวยอารมณ์ที่น่าใคร่ ย่อมเพลิดเพลินบันเทิงใจในเทวโลก ครั้งหนึ่งเมื่ออายุมากขึ้น นกุลบิดาค่ะ นกุลบิดาข้าบดี มีความเจ็บไข้ได้รับทุกข์เป็นไข้หนัก ครั้งนั้นนกุลมารดาคหปัตตนีภรรยาได้กล่าวเตือนสามีว่า ท่านอย่าได้ตายทั้งที่ยังมีความห่วงใยเลย เพราะการตายของผู้ที่ยังมีความห่วงใยเป็นทุกข์ และพระผู้มีพระภาคก็ทรงติเตียน จากนั้นนางได้กล่าวคำสัจจวาจา โดยกล่าวถึงความห่วงใยหกประการดังต่อไปนี้ ประการที่หนึ่ง ท่านมีความห่วงใยอย่างนี้หรือว่า เมื่อเราตายไปแล้วนกุลมารดาข้าปัตตนีจะไม่สามารถเลี้ยงดูบุตรและครองเรือนอยู่ได้ ท่านไม่ควรคิดเห็นอย่างนี้ เพราะดิฉันเป็นคนฉลาดปั่นฝ้ายทำขนสัตว์เป็นต้น เมื่อท่านตายไปแล้ว ดิฉันสามารถเลี้ยงดูบุตรและครองเรือนอยู่ได้ ประการที่สอง ท่านมีความห่วงใยอย่างนี้หรือว่า เมื่อเราตายไปแล้วนกุลมารดาจะได้ชายอื่นเป็นสามี ท่านไม่ควรคิดเห็นอย่างนี้ ทั้งท่านและดิฉันย่อมรู้ว่าได้อยู่ร่วมกัน ประพฤติเคร่งครัดต่อระเบียบประเพณีของผู้ครองเรือนตลอด สิบหก ปี ประการที่สาม ท่านมีความห่วงใยอย่างนี้หรือว่า เมื่อเราตายไปแล้วนกุลมารดาจะไม่ต้องการเห็นพระผู้มีพระภาค ไม่ต้องการเห็นภิกษุสงฆ์ ท่านไม่ควรคิดเห็นอย่างนี้ เพราะดิฉันต้องการเห็นพระผู้มีพระภาคอย่างยิ่ง ต้องการเห็นภิกษุสงฆ์อย่างยิ่ง ส่วนประการที่สี่ถึงประการที่หก นางได้กล่าวถึงการบำเพ็ญศีลสมาธิและปัญญาของตน เพื่อให้สามีหมดความห่วงใยว่า สาวิกาทั้งหลายของพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ที่ยังเป็นคฤหัสถ์นุ่งห่มผ้าขาว บำเพ็ญศีลให้บริบูรณ์มีจำนวนเท่าใด ดิฉันก็เป็นคนหนึ่งในจำนวนสาวิกาเหล่านั้น และสาวิกาทั้งหลายที่ยังเป็นคฤหัสถ์นุ่งห่มผ้าขาว ได้ความสงบใจในภายใน มีจำนวนเท่าใด ดิฉันก็เป็นคนหนึ่งในจำนวนสาวิกาเหล่านั้น และประการที่หก สาวิกาทั้งหลายของพระผู้มีพระภาค ที่ยังเป็นคฤหัสถ์นุ่งห่มผ้าขาว ถึงการหยั่งลง ถึงที่พึ่ง ถึงความเบาใจ ข้ามพ้นความสงสัย ปราศจากความเคลือบแคลง ถึงความแกล้วกล้า ปราศจากความมีผู้อื่นเป็นปัจจัย ในพระธรรมวินัยนี้ อยู่ในศาสนาของพระศาสดา มีจำนวนเท่าใด ดิฉันก็เป็นคนหนึ่งในจำนวนสาวิกาเหล่านั้น ก็ผู้ใดพึงมีความสงสัยหรือเคลือบแคลง ผู้นั้นจงเข้าไปเฝ้า พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วทูลถามเถิด ครั้งนั้นนะคะ ด้วยคำเตือนทั้งหกประการนี้ ความเจ็บไข้นั้นก็ได้สงบระงับโดยพลัน ท่านนกุลบิดาคหบดี ได้หายจากความเจ็บไข้หนักนั้นทันที ต่อมาเมื่อฟื้นจากไข้ได้ไม่นาน ท่านก็ได้ถือไม้เท้า เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าถึงที่ประทับ พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่า คหบดีเป็นลาภของท่านหนอ ท่านได้ดีแล้วหนอที่นกุลมารดาคหปัตตนี เป็นผู้อนุเคราะห์หวังประโยชน์กล่าวตักเตือนพร่ำสอนท่าน ต่อมาภายหลังนะคะ พระพุทธเจ้าประทับนั่ง ณ พระเชตวันมหาวิหาร เมื่อทรงสถาปนาเหล่าอุบาสกไว้ในตำแหน่งต่างๆตามลำดับ ก็ได้ทรงสถาปนานกุลบิดาคฤหบดีไว้ในตำแหน่ง เอตทัคคะผู้เป็นเลิศกว่าพวกอุบาสก ผู้กล่าวถ้อยคำแสดงความคุ้นเคย ส่วนนกุลมารดาคหปัตตนีก็ทรงสถาปนาไว้ในตำแหน่งผู้เป็นเลิศกว่าพวกอุบาสิกา ผู้กล่าวถ้อยคำแสดงความคุ้นเคย เพราะฉะนั้นแม้จะเป็นคฤหัสถ์อยู่ครองเรือน แต่หากเป็นบุคคลที่มีคุณธรรมและมีความซื่อสัตย์ในการครองเรือน และหมั่นฟังธรรมอยู่เสมอ ก็จะประสบแต่ความสุขนะคะ และสามารถบรรลุธรรมขั้นสูงได้เช่นกันค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ถ้าชอบเนื้อหาสาระในคลิปนี้ฝากกดติดตาม และกดการแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อจะได้รับฟังสาระดีๆในตอนต่อๆไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ